สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมdeboy นะครับผม อยู่ในเกม PES นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวตัวหนึ่งครับผมที่แบบสุดยอดมากเลยนะครับผมครับผมไอ้เหี้ยอะไรนักหนาครับแม็กโทมิเน่ครับ เล่นไปแล้ว5แมตช์นะครับผมก็ คมอยู่นะครับก็เป็นสไตล์ Fox in the Box นะครับเป็น CF นะครับผมกองหน้าเนาะจากแมตช์ล่าสุดนั่นเองนะครับที่ลงมาแล้ว ซัดไป2ลูกอะไรเงี้ย stat เกมรุกก็เขียวย่องเขียวอ่อยเขียวเอ๋ยเหี้ยอะไรไม่รู้นะครับผม เขียวอย่างเดียวนะครับผม stat เกมรุกมี stat เกมรับเนาะมีสีฟ้ามา1ช็อตนะครับผม physical contact นะครับผม91นะอันนี้ก็เกมรุกก็ใช้ได้นะผมว่าโดนชนน่าจะล้มยากอยู่ skill นะครับผมมี sole control heading long range curler นะครับผม long range shooting นะครับผมแล้วก็ first time shot แล้วก็ touch passing แล้วก็ interception นะ interception ไหนเฮียเฮ้ยเราออกเฉย aerial superiority นะครับผมแล้วก็ super sub นะครับผมแล้วก็ fighting spirit เนาะ10 skill นะครับผม วันนี้จะมารีวิวพร้อมกับทีมเขียวนะผม full ทีมเขียวนะ ก็เป็นแบบ รีวิวสไตล์คนเล่นไม่เป็นนะครับแบบไม่ได้ชิ่งปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไอ้เหี้ยล็อกล็อกล็อก skill อะไรเงี้ยไม่มีหรอกครับผมวิ่งงงๆครับเกมรับก็วิ่งกดวิ่งตามเฉยๆครับ ก็รีวิวฉบับคนเล่นไม่เป็นเนาะว่ามันจะเก่งหรือเปล่านะครับผมก็ไปดูในคลิปกันเลยนะครับผม มาครับผมเกมแรกก็เจอกับบาซ่าเลยนะครับผม ดูเสื้อกันครับมันแบบทับกันหรือเปล่าสีมันคล้ายๆกันเนาะ ผมจะตั้งบาซ่าเป็นสีนี้แล้วกันนะครับ เอ้ย ไปดูทีมเขาบ้างนะครับมีเอ็มบัปเป้เดนิสลอแล้วก็เมสซี่นะมูเซียล่าโตนาลี่โอ้โห ย่าเปดี้ก็มีอาราบาเยดเคอุ้ยฟู99วะเนี่ยเฮ้ย เดลิกบัสโตนี่อาโน นอยเออร์อุ้ยนอยเออร์ยิงไกลดูกูยิงไกลนะ เดี๋ยวผมตั้งนี้ก่อนนะครับไอตัวโมงนะ ใช้เป็นเดลิกนะครับ1ตัว แม็กโทมิเน่นะผมแน่นอนอยู่แล้วตรงนี้ แล้วก็เป็นชาก้านะครับผมโอเคแม็ก โทมิเน่นะผมได้เคลียร์ก่อนนะ
Be at this moment in time.
เคลียร์มาชาก้าไหลมาตามสูตรนะผมมาที่
Really is quite a sight to behold this.
เลเอาแม่งไม่ถึงนะผมโอ้
It
โหอา โนแม่งเถื่อน
feels like a big game, it looks like a big game.
เกิน โทนี่โคตโอ้ยไม่
Mind you, they all do at this ground.
ได้ เฮ้ย นี่ไง เฮอร์โมโซมา
The action has already started.
ที่แมดิสัน ออกข้างมาจังหวะนี้ดีมาเรีย
Well, the defence proved infallible then,
เฮียอะไรไม่รู้ครับผมผ่านอาราบาไม่ได้นะ
but that won't be the last they'll see of him.
ปึ๊บ ครับ เฮ้ย เมสซี่มา 102ซัดเลยครับโอ้โหนี่ไงเคเลอร์นาบาสกูโดด
Messi. Messi!
เซฟไปหนึ่งทีเป็นคุยอะไรละ
He's done very well to get to that.
เย้
Back up his high-class wage.
ยอันนี้ผมมารีวิวแม็ก โทมิเน่นะผมไม่รู้ว่าจะได้รีวิวหรือเปล่านะครับบอลแม่งจะ ถึงแม่งหรือเปล่าไม่รู้นะครับนี่
Barcelona with the corner, they're first.
โตนาลี่ครับผมจังหวะนี้มาที่นี่ไงเดลิกูเฮ้ย
And now a sudden chance to counter.
แม็กโทมิเน่ วิ่งมา เฮ้ยได้ แม็กโทมิเน่เฮ้ยมาวะ
And he welcomes it in.
ไหลมาที่แวนเดอร์เซนจ่ายมาที่แม็กโทเฮ้ยไม่ถึงไอ้เฮ้ยนี่เดียว
And he's cut it out. Tries to...
โอ้ย
De Ligt calmly anticipates.
เออเดลิกูได้อยู่ ที่ชากา ไหลมาจังหวะนี้ชิงมากับชาก้านะผมอู้ยออกมาแม็กทอมินี่เอาเฮีย
Yet another to add to football's endless list of...
กูจะได้รีวิวไหมนี่ เฮียเอ้ ย ดิมเรียกูแม่งเอ้ยกูจะได้รีวิวไหมนี่ แม็กคอมนี่
That'll be a throw.
ยืนเกาไข่อยู่ข้างหน้านี่ เฮ้ย
And he's managed to gift it back.
โมเซล่า นี่ไงนี่ไงกานิชาก้ากูจัด ให้
And no, that is pretty much the end of that.
มาที่ แม็กทอมแม็กทอมกูได้แล้วฮึบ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 ล็อกมันที ยิงแม่งเลยไม่ออกแรงเซฟนะครับผม
McTominay! Oh, the ball's come loose here.
โว้ยแลกโอ้โห
Onto the ball, but eventually he was squeezed that bit harder and the task became too much.
เฮียมึงแลกเฮียอะไรขนาดนั้นมันอะ ลำพังแม่ง อัดคลิปได้ 30 FPS อยู่แล้วนี่
I think he's got to be a little quicker in his distribution then and get others into the match.
ยังจะแลกอีกแล้วนี่ กู รีวิวเลยเอาแม่งโอ้
Rafael Leao!
มาที่เวนเดเซน
Vanderson. Di Maria.
ชิงกับดิมาเรีย
Oh, that's such a good run.
ขอน เข้าไปจังหวะนี้แม็กทอมกูได้มงหรือเปล่าโอ้โห
More of that, please.
อันนี้ชิงไปครับผมจังหวะนี้เอา เฮียผิดตัว
Already up and running for the second half.
ชิงผิดตัวเฮียแม็กทอมกูได้อยู่ แม็กทอม
Well, the first half didn't really produce the goals we'd have liked.
แม็กทอม โอ้โหแม่งมาตัวนี้ยังเหนียว จัด
Hopefully they've been saved for the second.
โมเซล่าวะชิงมาที่
For that to be the case, though, we'll need to see more energy and invention early on.
เมสซี่ เมสซี่ เฮ้ย นี่ไงตัวนี้โค้ชกูดักบอลได้ปะไปจังหวะนี้ แมดิสัน ออกเอาเฮียออกเลยออกหลังเอายัง มามงไปหนึ่งทีโชว์โหโชว์เหนือแน่
Neuer with the clearance.
That's just playing.
Now it's McTominay.
ออกมาที่ดีมาเรี ย
Oh, good spread.
ดีมาเรียดีมาเรียว่าไง ดีมาเรียเฮ้ยล็อกหลอกอาราบาไปหนึ่งที
He is just caressing the ball.
เปิดมาที่ไม่ได้
When it's delivered early like that, defend.
โอ้ยเฮีย อะไรปะ โอ้ยมาอีกแล้ว
Gently done.
โมโซกู จัดให้มาดิ
And there's his chance to lead the counter.
มาดิ
He's away!
กูทำคลิป รีวิวกองหลังแม่งบ่ไอ้
Hermoso with a fine tackle.
เฮีย
There's a beautiful simplicity about this contest.
ไปเอา ไปโอ้โห
Willing running on one side, dogged
ไม่ถึงวะ แกนิชาก้า
Granit Xhaka.
ไปอู้ออกไม่ได้เฮ้ยแม็กทอมได้อยู่ชิงไป
And smartly reclaimed.
ชิงไปชิงไปโอ้โหไม่ได้ปะ
Alaba tries to clear.
อาโนเหรอ
Neither of these two want to come off second best.
มาที่ชาก้า มาเอ้ยไม่ถึงไอ้เหี้ยโรนัลลี่แม่ง เฮ้ย โอ้โหยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
Cleared without complication.
แม่งแม็กทอมกูได้ซัดอยู่แล้ว ตอนนี้โค้ด
And it's been taken straight back.
ได้อยู่ มาที่มันโดชาก้ามาอีกแล้ว กัน ชา ก้า
Xhaka looking to penetrate opposition lines.
เข้ากลางมาเมดิสัน โอ้เมสซี่แม่งเข้ากู
Milan concentration levels are very good, and so is the commitment.
ไมเนอร์ มาอุ้ยอุ้ยโล่งจัดเลยไป แล้วพี่น้องเอ้ยดิมา
This game could yet yield a winner.
เรียกูมาแล้ว ชงแม็กทอมมง เอาไอ้เหี้ยมงเหี้ยอะไรเนี่ยเอา
In with a header!
มาเกมที่2นะครับผมแม็กทอมกูหัวตั้งด้วยมึงมา บอกเลยอุ้ย แต่ผมจัดตัวแป๊บหนึ่งนะครับโอ้หัวตั้งเต็มเลยไอ้เหี้ยเดนนี่บอร์ดก็มา จัดทีมเสร็จแล้วไปดูฝั่งนั้นบ้างนะตัวอะไรบ้างเนี่ยโอ้ยลิเวอร์พูลเฮ้ยกูเจอลิเวอร์พูลอ่ะ ดิอาส แฮร์รี่กักโปก แล้วก็ โมเมดซาร่านะผมแล้วก็เป๊ปกัวดิโอล่าฟาบินโญ่อุ้ยเชีย full ลิเวอร์พูลปะเนี่ย เกือบ full นะครับผมเขาน่าจะเปลี่ยนมานะเนี่ยตัวลิเวอร์พูลก็มีอยู่ อุ้ยหัวจังไว้สัตว์ไอ้เหี้ยกูเล่นสู้ได้ไหมเนี่ยเฮ้ย ดูเสื้อก่อนครับซ้ำกันหรือเปล่าไม่ซ้ำนะครับ โอเคลุยเลย
He always acts as the key pivot in forming
ไป โอ้ย เหี้ยไม่หลุดสัตว์บันไดแม่งเหนียว จัด
attack after attack.
Yeah, he's a bit of a manager on the pitch.
Well, astute is the word.
เล็กนันโดโอ้ยตอกส้นหนึ่งที นี่ไงนี่ไงนี่ไง
Gakpo. Camavinga.
ไป ไม่ได้สั่นล็อกมา
Played out to the left flank.
ว่านี้ชิงไปเอาไอ้เหี้ยไม่ตีดิ
Çalhanoğlu.
ไปยาว แม็กทอมกูอยู่ไหน
Rafael Leao. He's found a way through.
ไหลมาไม่ได้สั่นไปที่แม็กทอม อุ้ยเหี้ยไม่ ได้ สัตว์ล้ำอีกสัตว์เอ้ยคุย
And he's there to clear it.
มาจังหวะนี้แม็กทอมไหลมาให้เลี้ยว
Rafael Leao. He's shifting through the gears here.
เลี้ยว ความเร็วมาก แม็กทอมชาร์จไม่ได้เฮ้ย
Last-ditch defending, but that'll do.
ไม่ได้สั่นเฮ้ยนี่เดียว ครับ
Well, we expected better, and so did he.
เอา มาที่แม็ก ทอม
Well, the idea was a good one.
แม็กทอมโอ้ยเชี่ยโกนาเต้
The execution of it, not quite so.
แม่งมีแต่ สูงๆว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
Clearly is miffed, having made the run and not get picked out.
ไอ้สั้น มาที่แล้วชิงไปหนึ่งที แล้วชิง
Rafael Leao.
จ่ายไม่ได้สารมา
A real chance if he can get through.
แม็กทอม
Now a chance!
ยิง วิ่งแม็กทอมกูมาว่ะไอ้ฟาด
Goal! Milan!
ใจโฮเป็นทีนี่ไงโอ้โหท่าโคตรเท่ เหี้ยการ์ดอย่างสวยกูบอกเลย
There was no getting to that, no getting to it at all.
มาว่ะมาว่ะ
Expertly done.
Well, Peter, I think the keeper knew straight away he was never going to get to it.
แม็กทอมกูหัว ตั้งไงแม็กทอมกูหัว ตั้งแค่นั้นแหละ เงียบสะบัดยิงอุ้ยโคตรสุด กาโปไล่มา กาดิโอล่า
Milan get themselves into the lead.
เริ่มรวนเริ่มรวนนะเริ่มรวน
Yeah, and just as the manager's been reminding his players, this is the time where they can't afford to let their focus slip.
นะ โอ้ยเหี้ยกระจายอย่างสวยอ่ะ มาดิ อีกลูกปะเนี่ยแม็กทอมกู โอ้ยครอง ความไม่ทัน
Headed out.
เฮ้ย แมดิ สันยิง
Has a shot!
กะเกิดซะหน่อยแมดิ สัน
Great effort, beautiful.
มาที่เลียวเลียวมาแล้ว
Played back in.
มาที่ชาโนกู
Çalhanoğlu.
ยิง
McTominay! Now, who's going to be first to this?
โอ้โหหมดครึ่งแรกไปก่อนนะครับผม
At the break.
นี่เอ้าแมดิสัน
Already up and running for the second half.
เยียบกูเลย เอา เฮ้ยสเต็ปเฟกไปหนึ่งที
Well, 1-0 may be good enough, so they may err on the side of caution and get more players behind the ball instead of running beyond it.
นี่ไง นาบาสกวงประกาศ ให้ ดีอาร์สโอ้ยยังได้ บอลอีกนี่ไงเกเทล่ากู ดิมาเรีย ชี้ไหลมา
They could even try to spoil it from here, we'll see.
ชิงยาวโอ้โหลูเป็นธงลูเป็นธงไหมกูชงแม็กทอมนะ
He is through here.
กูชง แม็กทอม
Di Maria's delivery.
แม็กทอม แม่งเอ้ยนายตัดเข้าไป ปั่นมา
And back out it comes. Act.
แมดิสันชิงมาจังหวะนี้มาที่เอ้ยยังได้อยู่
Camavinga.
ยังได้อยู่ ยังได้อยู่
Passes coming off in quick succession here.
ยังได้ อยู่
Shots on here.
ไม่ไหวแล้วดิมาเรียกบอกปั่นเองเอาเหี้ยสัตว์
Di Maria! A poorly directed kick from the keeper.
คาโน กูได้อยู่จังหวะนี้อีเวน
He's given it away.
แม็กโทมิเน่ไหลมาที่ดีมาเรียโอ้โหโล่ง
Played out to the right. He's got away.
จ่ายก็โหดนะแม็กทอม แม็กทอม
Can he finish?
ยิงอุ้ย เหี้ยเขาเทือน
No mistake!
เกินไปหรือเปล่า โอ้โห
And with that goal comes comfort.
บอกเลยนะอย่างคม
The relief, the great escape.
มีคนเติม กิมันโดเติมมาเปิด
Aimed in towards the centre.
แม็กทอมโอ้โหเชี่ยกับแฮตทริก คามาวิงก้า เอ้ยคามาวิงก้าวิ่ง
Belts one.
สู้กับนูนเยสว่า
Now that looks a decent ball.
ไงจังหวะนี้นูนเยสได้ไป
He's left his man.
คามาวิงก้ากูแก้ตัวไปหนึ่งทีอ่ะเกทูด้ากูมา
Oh, he's enjoyed that.
เฮ้ยคาโนกูมงไว้โอเค
He evidently loves the contest.
มงไว้คือเฮียอะไรวะมงไว้ เกทูด้ากูโมวิ่งมา เออจะพูดเฮียอะไรไม่รู้เอ้ยกลับหลังไป
And it's Çalhanoğlu.
ไหลมาแม็กทอมเอาเฮียไม่ ได้
Expertly cut out.
Revisit that further on.
ได้อยู่แม็กทอม แม็กทอมกูมา
Gets away from his opponents.
แม็กทอมแม็กทอมยิง โอ้ยเยอะเกือบแม่งเกือบแฮตทริก
McTominay!
เฮีย
He's got away with one there.
โค้งอีกนิดเดียวนี่โอ้โหเรียบร้อยเลยพวกเลยแฮตทริกไปเลย โอเคครับเกมที่3นะครับผม เรามาเจอกับ AC มิลานเหมือนกันนะครับผมว่า เว้ยแผนต้นไม้ต้นคริสต์มาสวะ แผนต้นคริสต์มาสนะผมนำทีมโดยเอ็มบัปเป้นะครับผม มึงจะเอ้ย ทำไมเอ็มบัปเป้มันค่าเจ็ดเองวะมันต้องร้อยไม่ใช่วะ เอาเหี้ยเทนฮากเอาเฮ้ย มูเซียล่านะผมมีเมสซี่ทำไมมัน พลังมันน้อยจังวะ โอเคนะก็เจอกับทีมประมาณนี้นะครับผม โอเคแล้วเซตตรงหม่งแป๊บนึงเนาะ เดลิก โอเค ก็ต้องดูก่อนว่าทีมกูมีหัวตั้งหรือเปล่านะแม็กทอมหัวตั้งมาหนึ่งที เกทูด้าก็หัวตั้งไอ้เหี้ยโอ้โหกูต้องตั้งใหม่ไหมเนี่ย คาโนกู อาเบริคีเอเซ่เดนิมอร์ด โอเค ไป
Let alone any player makes such a meteoric rise in the manner
แม็กทอ ม มาแย่งเป็นไงเป็นไง ขยันจัดเอาไอ้เหี้ย
De Ligt did,
คนจ่ายแม่งมั่วเกิน
Peter. Just absolutely phenomenal. A player
แม็กทอมกูมาแย่งไงเป็นไงสัตว์
way ahead of his years, and his composure and confidence.
aggressive จัด
Messi.
อุ้ยแผนต้องคิดมันแม่งมาแผนต้องคิดมันแม่งมา โอ้โหเรียบร้อยเลยโมเซียร่า
Musiala! Goal! Milan! And Milan have the lead.
มูเซียร่า นะผมโดนมูเซีย ร่าไอ้เหี้ย
Even some of the opposing fans. It's 1-0.
เดีย สว่าไงเอาจ่ายมั่วนะเดี
Well, I guess this ought to make things interesting, Peter.
ยสมา ไหล มาดิมาเรีย
No doubt the opposition will now be forced to play a
ดิมาเรียล็อก เฮ้ยเฮ้ย บักซิง โก้
more open and riskier game.
แม่งกูโดนซิงโก้ ไหลอยู่
That's ruffled a few feathers, but well dealt with.
ดี มาเรียมาจังหวะนี้ ต้องได้มงแล้วป่ะ
Di Maria.
เปิดมาแม็กทอมิเน่โอ้โหเฮียแม่งวิ่ง กองหลังมันตามมาทันว่ะ ไปจังหวะนี้ไหลมาที่เมส ซี่นี่ไงเมสซี่กูโดน
Messi has created one goal already. Moved on forwards.
แม็กทอมมาโอ้โหจังหวะนี้ยิงโอ้ลื่นสลิปปิ้งซอตเป็นหนึ่งทีไปแม็กทอมกู
Now it's McTominay.
จังหวะนี้ชิงไป
Rafael Leao.
แม็กทอม โอ้แม็กทอมกูวิ่ง
No,
แบบ
again there's no way through.
ชิวจัดเลย แม็กทอม
The ball has bounced loose now. De Bruyne.
โอ้ยกระตุกเคี้ยอะไรเนี่ยเอา
Now it's Mbappe.
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย เฮียแผ่นดินไหวปะเนี่ยเฮ้ย
And it's Messi.
สับสนามเกิดแผ่นดินไหวเฮียหลบด่วนเลย
Toni Kroos.
อ๋อยัง
Musiala.
จะโดนให้ได้นี่ดูทรงแล้วนี่
Great position. Shot a goal!
ในนี้ มอดโอ้
It's come back out!
โดนอีกแล้ว
It's a goal!
เฮียสนามเกิดแผ่นดินไหวเฮ้ย คานกลู
So that's two now without reply.
ชิ งกันจังหวะนี้ว่าไง
Well, with this kind of authority, Peter, why not push on and totally kill this off?
ได้อยู่ เปิดมา จังหวะนี้แม็กทอมโอ้โหแม็กทอมกูทำเฮียอะไรเนี่ย ไหวไหมเนี่ยแม็กทอมหัวตั้งกูนี่ ที่โทนี่โค้ด มาที่แม็กทอม
Now it's McTominay.
จ่ายมา ได้อยู่ได้ก็เฮียแล้ว
Messi.
กูโดนเฮ้ยใจเย็นพี่
Now it's De Bruyne.
พี่ชาย
And he's picked out the run.
อย่า ลิกทันเบ้านี่เกตูด้ากูชนให้หนึ่งทีเป็นยังไง
Run ultimately thwarted by an astute piece of defending. Crowd appreciates good football all round there.
จังหวะนี้ สักลูกลงมาบอกเลยสักลูกลงมา
Now it's McTominay.
โอ้โห ก็จบกันไปแล้วนะผมสำหรับการรีวิวแม็กทอมนะผม เล่นไป3แมตช์นะผมเพิ่มมาเป็น8แล้วไปดูกันว่าผลประกอบการเป็นยังไงนะผม เล่น8นัดยิง5ลูกโอ้โห assist ไม่มีสักลูกอ่ะ สุดยอดมั้ยล่ะ เป็นสไตล์ Fox in the Box นะผมของ rare เลยนะเนี่ย CF Fox in the Box แม็กทอมิเน่ สำหรับใครมีก็ลองมาเล่นกันดูได้นะเผื่อเข้ามืออะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ผมเล่นไปแล้วมันก็แบบยิงโปงยิงแป๊กก็มีบ้างนะผม แต่ก็หาช่องเดียวเรื่องอยู่ ก็สรุปว่าดีนะผมเฟี้ยวฟ้าวเลยแหละ ก็คลิปนี้ขอจบกันไปก่อนนะผม คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรนะก็รอดูเลยนะ เป็นตัวที่ตึงตึงตึงเอาเรื่องอะ spoil ไว้ก่อนนะตึงตึงชิบหายอะบอกเลย เล่นได้กับทัวร์ map โอเคลาไปก่อนนะผมอย่าลืมกดไลค์กับ subscribe เนาะ